เอามาพี่ยักษ์มาอยู่ด้วยเอ้ยไม่ใช่พี่อีกไปหามา
เริ่มแล้ว
เอาเลยนะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ซอย หกสิบเจ็ดทับสอง นะครับก็ที่มีข่าว รถเมล์ตกหลุมนะคือถนนทรุด เดี๋ยวปอนถ่ายรูปนี้ก็ได้นะ คือเป็นบ่อบ่อพักเนี่ยอันนี้ก็เป็นงาน ถ่ายมุมนี้ป่ะปอน ก็
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ก็น่ามีการทำงานของเอ่องานของการไฟฟ้านะครับคือการวางท่อร้อยสาย อันนี้แรงกลางป่ะแรงต่ำ
อ่าทั้งแรงสูงแรงกลาง
แรงสูงแรงกลางอันนี้ทางชิโนไทยนะผู้รับจ้างนะครับก็ ผู้รับจ้างของการไฟฟ้านครหลวง
ใช่ครับการไฟฟ้านครหลวงเป็นเจ้าของงานครับผมเป็นผู้รับจ้าง
อ่า แต่เป็นแต่เป็นงานย้ายอันนี้อยู่ในแนวของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นะครับก็ มีการเดินท่อนะเข้าใจว่าดินไหลไปที่ท่อนะกลางกลาง
ใช่ครับใช่ครับ
นะก็
ครับ
ก็หลีกเลี่ยงนะครับตอนนี้หลีกเลี่ยง ลาดพร้าวขาออกนะเนี่ยซอยเจ็ดสิบหกแต่นี้เราก็ขยับ barrier ล่ะให้ใช้สองเลนได้ นะแต่หลีกเลี่ยงได้ก็ดี
ลัดลัดลัดไปทางซอยโชคชัยได้ครับแล้วก็
ครับครับอ่า
ลาดพร้าวแปดสิบหกสี่
โอเค ได้ยินนะทาง ที่ทางขอเขตครับ ขอเขต ก็โดยสรุปเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเข้ามาทำแล้วก็เดี๋ยวสักหกโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเริ่มทำ
ใช่ครับผมครึ่งทรายก็เข้ามาถึงครับพี่แล้วก็ประมาณสามทุ่มก็คือคอนกรีตจะมาถึงพร้อมกับตัวตะแกรงเหล็กก็คือไวเบสจะมาปิด
เออ อ่า โอเค ครับ
ก็คือจะใช้
ก็ทำคืนนี้แหละนะคือทำให้เย็นเนี่ยคืนนี้นะครับก็พยายามทำให้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าน่าจะเปิด
ใช่ครับใช่ครับ เปิดได้ครับใช่ครับ
เปิดเปิดได้ปกติ นะแต่ต้องทำให้ชัวร์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวบทอัดให้ดีดูให้ดีต้องทำ
ก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าใช้ได้ตามปกติเลยแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดได้เปิดได้ปกติ
คืนนี้ให้หลีกเลี่ยงทางก่อน
ใช่ครับใช่
อ่า
ก็หลีกเลี่ยงเส้นทาง
มีทางแนะนำเส้นทางแนะนำอ่า
หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับก็ตัดออกทางซอยโชคชัยสี่เข้าเข้าถนนประชาสงเคราะห์เพื่อที่จะทะลุออกประดิษฐ์มนุษย์ครับ
ซอยโชคชัยสี่ อ่าก็ประชาสงเคราะห์
และยูเทิร์นเข้าอิมพีเรียล หรือว่าถ้าไปทาง
ครับ
ลาดพร้าวแปดสิบลาดพร้าวหกสิบก็ตัดตัดการจราจรได้
โอเคนะครับ ก็ทำไงให้มั่นใจว่าเส้นนี้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ไง
ครับไม่เกิดครับพี่
ดูยังไง
ก็
ต้องมอนิเตอร์ยังไง
การการป้องกันต่อไปก็ตรงเนี้ยผมผมอ่ะเส้นเนี้ยมันเสร็จไปแล้วประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ตรงเนี้ยเหลือเหลือแค่บ่อนี้กับเหลือที่จุดงานแยกบางกะปิซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่เกาะกลางไปหมดแล้วครับพี่บ่อที่อยู่กลางถนนผมแล้วเสร็จเรียบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ส่วนถ้าอยู่ตรงบ่อที่อยู่กลางถนนเนี่ยต่อไปก็คือวิธีการอ่ะผมก็จะปักชีทไฟหน้าบ่อเพื่อป้องกันไม่ให้ดินมันไหลลงเข้าบ่อครับมันก็จะไม่เกิด
คืนนี้เกิดตอนตอนเอ่อทำท่อ เอช ดี ดี ใช่ไหมไอ้ดึงจะจะร้อยท่อหรือไง
ยัง ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่แน่ชัดนะครับก็คืออาจจะสันนิษฐานไปอย่างนั้นนะครับพี่แต่เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
เออ
เห็นคนคอมเมนต์บอกว่าเกิดสองรอบแล้วครับเส้นนี้วังทองหลางเส้นลาดพร้าวมีไหมครับก่อน
วังทองหลางจุดนี้เกิดแค่ครั้งครั้งแรกครั้งแรกครับ
ครั้งเดียวครับครั้งแรก
อ้าวก็เป็นบทเรียนนะต้อง
ครับ
ถึงต่อให้ล้อมคอกก็ต้องอย่าให้เกิดอย่างนี้อีกอ่ะเราต้องมอนิเตอร์ก่อนยังไง
ใช่ครับ ครับครับ
อ่ะมีคำถามอะไรไหม
กทมมีมาตรการยังไงบ้างครับหลังจากนี้
คือจุดพวกนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะนะคือจุด weak spot เวลาการทำท่อรอดเนี่ยถ้ามีการดินไหลเนี่ยก็มีมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ต้อง
ครับ
นะการเดินท่อรอดดูให้ดีอ่ะ
ครับพี่ครับครับ
ใช่ครับประมาณนี้ก็กดหลีกเลี่ยงเส้นทางก่อนนะครับประชาชน
สายสีเหลืองก็ต่อไปก็พยายามเร่งคืนผิวจราจรตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ก็คือตอนนี้เร่งคืนผิวจราจรฝั่งขาเข้าเมืองเนี่ยประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ขา ขาเข้าเมือง อ่า
ฝั่งขาออกเมืองก็ไล่มาตั้งแต่แยกรัชดาครับโชคชัยแถวนั้นก็มากันเยอะแล้วครับพี่ไปฝั่งโน้นก็น่าจะ
อืม
ถ้าตามแผนก็น่าจะภายในเดือนกันยาเนี่ยครับก็น่าจะเสร็จ
เดือนนี้นะอีกไม่กี่วันแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวลำบากเลยจะจะทอยเร่งอย่าลืมพวกเกาะกลางด้วยนะ
ใช่ครับเกาะกลางก็ตอนนี้ไฟ
อ่า
street light ก็เริ่มเดินท่อวางตุ้มแล้ว
ครับ
แล้วก็เริ่มเอาตัว ดินนะครับที่จะปลูกต้นไม้อะมาไล่เทแล้วครับใช่ครับ
อ่าโอเคถ้าทาง ผู้ชมมีอะไรแนะนำนะมีอะไรติชมไม่ไม่ไม่ชมหรอกมีติ มีข้อมาบอกเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวตามเรื่องให้ นะถนนสายลาดพร้าว
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ได้วิธีแก้ไขปัญหาหรือยังครับ
ก็ได้ก็บทอ่านธรรมดาเนี่ยก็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 ถมดินเข้าไป นะแล้วเดี๋ยวเทคอนกรีตใส่ไวเมสนะแผ่นเหล็กปูนนะ ทำปกติก็ทำเหมือนเหมือนทำทำถนนนะครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
เดี๋ยวคืนนี้เสร็จแล้ว
คืนนี้ประมาณ
ผมว่าสี่ก็เดี๋ยวหกโมงครึ่งก็เอาทรายเข้ามาแล้ว
ผมเพิ่งเอาไฟเข้ามา
เอ่อแล้วคอนกรีตเนี่ยเทได้สามทุ่มเอ่อสามทุ่มก็ setting ก็ปิดได้ก่อนนะให้คอนกรีตเซ็ตตัวพรุ่งนี้เช้าก็เปิดใช้บริการเปิดเปิดทำงานปกติ
ก็ใช้การได้ปกติแต่ตอนนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นลาดพร้าวไว้ก่อนครับ
ครับ ครับก็หลีกหลีกได้ก็ครับหลีกเลี่ยงไปแต่จริงก็พอไปได้นะพอโฟได้แต่ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนเถอะเพราะตรงนี้ก็
ก็คือผม ตอนนี้ท้ายแถวอยู่ประมาณแยกลาดพร้าวแล้วครับ
เออ
ก็คือเดี๋ยวถมทำถนนเลยใช่ไหมครับท่าน
ก็เลี่ยง เดี๋ยวผมไปทำถนนเลย
แล้วเราต้องขุดเพื่อ ท่อเพื่ออะไรอีกไหมฮะ
มันมันมีท่อวางไว้แล้วแค่ร้อยสายอย่างเดียวอันนี้มีบ่อพักไอ้หลุมๆนี่ก็เป็นบ่อพัก
คือมันไม่ได้กระทบกระเทือนกับทางท่อ
ไม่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 กระทบ
ก็เราสามารถถมถนนได้เลย
ครับครับ เนี่ยของบริษัทเนี่ยผู้รับเหมาชิโนไทย
ชิโนไทยที่ทำรถไฟฟ้า
ของการไฟฟ้า แต่ที่เป็นงานของการไฟฟ้านะก็การไฟฟ้ามีการเดินย้ายท่อมา
ใช่ครับการไฟฟ้าก็คือมีโครงการที่จะเปลี่ยนสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะครับ
เดินท่อเอา อ่าอันนี้อันนี้พูดชิโนไทย
ครับ
สแกนบ่อบ่อที่เหลืออยู่
ซึ่งซึ่งมันก็ต้องทำท่อทั้งแรงสูงแรงกลางและแรงต่ำครับตามแนวไฟฟ้า นี่จะเป็นเฟสเฟสครับ
โอเค